สามข้อที่คนมักจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์มีอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ ข้อที่ หนึ่ง ต้องแดดแรงเท่านั้นถึงจะผลิตไฟฟ้าได้ ต่อให้ไม่มีแสงแดดจัดเนี่ยโซลาร์เซลล์ก็ยังสามารถผลิตได้ค่ะ เพราะว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยผลิตไฟฟ้าจากความเข้มของแสง เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่มีแสงแค่นิดหน่อยโซลาร์เซลล์ก็สามารถผลิตไฟได้ค่ะ ข้อที่ สอง โซลาร์เซลล์ทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเสียหาย ข้อนี้ก็ไม่จริงนะคะ เพราะว่ากระแสไฟฟ้าที่ผลิตผ่านโซลาร์เซลล์จะต้องผ่านเครื่องที่เรียกว่าอินเวอร์เตอร์ค่ะ ก็คือการแปลงกระแสไฟฟ้าก่อนที่จะนำไปใช้ในเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆ เพราะฉะนั้นจึงไม่ส่งผลกระทบต่อเครื่องใช้ไฟฟ้าแน่นอนค่ะ ข้อที่ สาม แผงโซลาร์เซลล์เสียหายง่าย ข้อนี้ก็ไม่จริงนะคะ เพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งตามมาตรฐานที่ PEA กำหนด มีประกันสำหรับทางกายภาพทางโครงสร้างเฉลี่ย สิบสอง ปี ขึ้นอยู่กับยี่ห้อผลิตภัณฑ์ค่ะ ถ้าไม่อยากกังวลติดโซล่ากับ PEA รับประกันประสิทธิภาพการผลิตไฟฟ้าไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นาน ยี่สิบห้า ปีค่ะ สนใจติดตั้งติดต่อได้ที่ หนึ่งหนึ่งสองเก้า PEA Contact Center หรือที่เว็บไซต์ พี อี เอ โซลาร์ ดอท พี อี เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือที่สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทุกแห่งทั่วประเทศค่ะ